FUD มาอย่างนี้นะครับ ราคาอาจจะขยับเลยก็ได้ ฉะนั้นวันนี้มีข่าวอะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปรับชมในตัวคลิปนี้ด้วยกันนะครับ Amazing Moon Story Story Moon Amazing Moon Amazing Story Amazing Moon Story Moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story นะครับ วันนี้เรามาพูดถึงเรื่อง FUD มาแบบนี้นะครับละแปลว่าราคากำลังจะมา บทเรียนคือตอนไหนนะครับ เมื่อประมาณเดือนธันวาคมที่ Binance เนี่ยถูกบรมมาตุ้มอย่างหนักเลย โดยเฉพาะหลังการประชุมของ อ่า เอฟ โอ เอ็ม ซี นะครับ วันที่ สิบห้า ธันวาคม เล่น Binance อย่างมากเลยนะครับ โดยใช้ ทางกฎหมายบ้างทางศาลบ้างนะครับ โดยเฉพาะทาง เอฟ ที เอ็กซ์ นั่นเองนะครับ ที่มีการ พูดในศาลนะครับ แล้วก็ทำให้มีความคาบเกี่ยวกับ Binance นั่นเอง วันนี้นะครับ Binance ก็ได้โดนนะครับ เหมือนกับเป็นข่าวที่ยังไม่ได้มีการ การโพสต์อะไรมาก หรือการกระจายข่าวมากนะครับ ไปในแหล่งซอสอื่นๆนะครับ อันนี้ก็เป็นแหล่งข่าวของ Washington Post นะครับ ของข่าวนะครับ เขาก็ระบุรายละเอียดโดยทั่วไปคือ Seattle นะ ในรัฐ Seattle นะครับ ก็เรียกบริษัทที่ ให้บริการทางการเงินต่างๆ เกี่ยวธุรกรรมทางการเงินนะครับ พวกให้บริการเกี่ยวคล้ายๆกับพวกธนาคารทางการเงินอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็ใครมีความเกี่ยวข้องกับ Binance ให้ยื่นเอกสารหรือธุรกรรมมาให้ทางส่วนกลางเขาตรวจสอบนะครับ เราก็เห็นแล้วนะว่า Binance น่ะนะครับ ก็โดนโจมตีรอบด้านแหละนะครับ แต่เราพอรู้แล้วดูตั้งแต่เดือนธันวาว่านี่คือ FUD Binance นะครับ ก่อตั้งตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด และสิ่งที่ตามมาก็คือว่า Binance ก็ เติบโตเรื่อยๆ และนโยบายของเขานะครับ ที่สำคัญคือทำให้เป็น ทำกระดาน Exchange ของตัวเองให้มีระบบเป็น Decentralized มากที่สุด เพราะถ้าเกิดเป็นระบบ เป็นระบบ Centralized แล้ว การเติบโตของ Cryptocurrency ก็จะมีข้อจำกัดอะไรที่เยอะแยะมากมายนะครับ เพราะว่ามันสวนทางกับปรัชญาของคริปโต พอคริปโตบิตคอยน์ถูกสร้างมาเนื่องจากความเป็น Decentralized ทุกคนเข้าถึงได้ไม่มีส่วนกลาง และ ตอบโต้ เศรษฐกิจ ทางการเงินทางการเมืองที่เกี่ยวกับ เงินเฟ้อหรือการพิมพ์เงินโดยเฉพาะ หรือปัญหาเศรษฐกิจต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับ เนื่องจาก รอยรั่วจากการพิมพ์เงินนะครับ และก็การใช้เงินเนี่ย ให้มี ค่าออกมาโดยไม่ได้ถูกมาตรฐานหรือค้ำประกันอะไรพวกนี้นะครับที่รองรับเอาไว้ซึ่งเราก็ ไปเทียบประวัติศาสตร์ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดศูนย์ แล้ว คือริชาร์ดนิกสันนะครับที่ยกเลิกดอลลาร์ออกจากทองคำนั่นเอง ฉะนั้น เมื่อเราพูดตรงนี้นะครับ Binance เขาก็มีที่ปรึกษามากมายอย่าง Bruno Bizard นะครับอย่าง เดวิดไรท์นะครับหลังแม็ก อ่า หลายคนเลยนะครับ ก็เป็นทั้งที่ปรึกษาทางกฎหมายที่ปรึกษา ทางการเงิน เอฟ บี ไอ ซี ไอ เอ นะครับแล้วก็ หลายๆตำแหน่งเลยนะครับ ฉะนั้น Binance ก็มีที่ปรึกษาเยอะมากๆนะครับที่เป็นผู้บริหาร นะครับและเป็นที่ปรึกษา ชั้นสูงเลยนะครับฉะนั้น พี่ตีซีซี่หรือ Binance เขาเตรียมแล้วนะครับที่ จะมีที่ปรึกษาต่างๆเพื่อ ต้องการนะครับจะ รับมือกับสถานการณ์ที่ ไม่ปกตินะครับจากทาง รัฐต่างๆที่เข้ามาโจมตีโดยเฉพาะปีที่แล้วนะครับ Binance ก็ เจอปัญหานะครับในการที่ Exchange ของตัวเองจะโดนถูกระงับนะครับจากประเทศพันธมิตรต่างๆนะครับแคนาดาเราก็ไล่มาทางอเมริกายุโรปเลยทีเดียวแต่ Binance ก็สามารถสู้มาได้ถึงปีนี้ เราเห็นแล้วนะว่า Binance ในยุคนี้นะครับแข็งแกร่งที่สุดแล้ว นะครับ ความแข็งแกร่งของเขาเป็นเพราะว่าเขาใช้นโยบาย Decentralized นะครับไม่ เกี่ยวข้องกับเรื่องของเงินเฟ้อโดยเฉพาะการพิมพ์เงิน นั่นแหละนะครับเพราะว่าการพิมพ์เงินหรือเงินเฟ้อพวกนี้มันเป็นปัญหาเศรษฐกิจที่รัฐบาลเป็นคนสร้างนะครับดังนั้น Binance เนี่ยยังคงสถานะตรงนี้ไว้ว่า จะเป็น Decentralized มากที่สุดคือไม่สามารถที่รัฐบาลไม่สามารถที่จะเข้ามาควบคุมได้ไม่งั้นคริปโตจะถูก ผนวกเข้ากับนโยบายเงินเฟ้อแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้ถามว่าเกี่ยวไหมเกี่ยวนะครับประมาณ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ แต่คริปโตยังเป็นส่วน ที่ สามารถต่อสู้กับความเป็น เป็นตัวกลางของรัฐได้นโยบายของรัฐเกี่ยวกับความไม่โปร่งใสทางเศรษฐกิจ ฉะนั้น คริปโตยังเป็นอย่างนั้นโดยเฉพาะตัวที่ยืนหยัดได้จริงๆคือ Litecoin Bitcoin นะครับพวก Proof of Work โดยเฉพาะเลยที่ใช้ Proof of Work ในการขุดนะครับ ฉะนั้นเราเห็นแล้วนะว่าในช่วงนี้ Binance พยายามสู้เต็มที่นะครับต่อมาเรื่องของ Bedrock นะครับ Bedrock ตอนนี้ก็ให้บริการทางการเงินเกี่ยวกับเรื่องของคริปโตเป็นที่เรียบร้อยนะครับอันนี้เป็นข่าวที่ยังไม่ถูกเปิดเผยมาเหมือนกันนะครับไม่ได้อยู่ในวงกว้าง แต่เราได้เห็นแล้วนะครับว่า Bedrock เนี่ยได้ ให้เงินสนับสนุนนะครับในช่วงสัปดาห์ที่แล้วกับ Cost Statistics นะครับเกี่ยวกับเหมืองขุดนะครับที่ใหญ่ๆเพื่อจะทำให้เกิดการเทขาย ฉะนั้น รายใหญ่อย่าง BlackRock ลงเข้ามาเล่นมากขึ้นนะครับแล้วก็ให้บริการเกี่ยวกับ คริปโตเคอเรนซีมากขึ้นเราเห็นแล้วว่ารายใหญ่เห็นอนาคตเกี่ยวกับคริปโตเคอเรนซีเป็นยังไงนะครับเราก็รู้แล้วนะครับว่าคริปโตเคอเรนซีจะมีอนาคตที่ดีสดใสอย่างมากมายนะครับและจะเป็นช่วงที่พีคที่สุดจน สามารถที่จะ เปลี่ยนนะครับ กระแสหรือเทรนของโลกนี้ไปได้เลยนะครับฉะนั้นช่วงนี้ มันไม่ได้มีแค่เรื่อง เรื่อง FUD เรื่อง Good News อย่างเดียวนะครับมันมีเรื่องของการปั๊มราคาเกิดขึ้นด้วย นะครับผมเชื่อว่าเร็วๆนี้ Bitcoin จะกลับขึ้นไป ที่ สองหมื่น ได้นะครับ Luna จะกลับขึ้นไปได้นะครับแล้วก็มี ข่าวลือนะครับว่ามี มีคนเตรียมตัวแล้วนะครับที่จะเข้ามาซื้อ Luna เป็นเงินก้อนใหญ่เลยนะครับ ก็ จำนวนประมาณเก้าสิบห้าล้านนะครับรวมถึง LUNA Classic ตอนนี้ อ่า ซีซี่นะครับก็พยายามช่วยอยู่เบื้องหลังแหละนี่ก็เป็นเหตุที่ทำให้ ให้ซีซี่เนี่ยโดนตรวจสอบนะครับ ในช่วงนี้นะครับเพราะ Luna เนี่ยก็ไปเข้าเกี่ยวคาบเกี่ยวกับเรื่องของ Bitcoin ด้วยแหละนะครับเรื่องของ อ่าการซื้อ Bitcoin เอาไว้ในคงคลังนะครับเพื่อจะทำให้ อ่า ความน่าเชื่อถือนะครับของของ ของตัวโปรเจกต์นะครับแล้วก็ตัวขององค์กรมันมากกว่าเพราะว่า Luna เนี่ยตั้งใจไว้แล้วนะครับว่าจะไม่ใช้สายของ Ethereum เพราะถ้าเกิดใช้สายของ Ethereum เนี่ยปัญหามากที่สุดคือ Ethereum เปลี่ยนจาก Proof of Work เป็น Proof of Stake แหละ ปัญหาคือ Ethereum สามารถ สามารถนะครับผมบอกอย่างนี้นะครับว่าโดยทั่วไปของ Proof of Stake นะครับมันมินระเบิดได้ นะครับมันก็จะสามารถทำได้นะครับตรงนี้ก็เลยเป็นปัญหานะครับนั้น Luna ใช้ Bitcoin นะครับความ แข็งแกร่งนะครับแล้วก็จุดอ่อนก็จะมีเหมือนกัน เอาแหละโดยทั่วไปตอนนี้นะครับ Luna จะไปอย่างแน่นอนนะครับโอเคโดยทั่วไปเราก็มีอยู่ประมาณนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งกดปุ่มติดตามนะครับเราก็มีหลายช่องทางเนาะช่องทางที่สำคัญที่สุดเราก็มีกลุ่ม Luna เราจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้อย่าลืมศึกษาข้อมูลก่อนการลงทุนนะครับการลงทุนมีความเสี่ยงและสำหรับนี้ผมหวังว่า Luna หรือ Terra หรือ Bitcoin จะ Go to the moon ไปด้วยกันและพอร์ตการลงทุนของท่านจะ moon ไปด้วยกันกับช่อง Amazing Moon Story สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็ผมมาแนะนำกระดาน Gate dot io นะครับ พอดี อ่า กระดาน Gate dot io ก็เป็นสปอนเซอร์ของผมนะครับ ก็เผอิญว่าเรามีกลุ่มนะครับ เกี่ยวกับ Gate dot io อยู่นะครับ ในการติดตามเขาเรียกว่าเหรียญต้นน้ำต่างๆนะครับ รวมถึงกิจกรรมต่างๆนะครับ ที่ปรากฏบนกระดานเนี่ย เห็นไหมครับ นะครับ มันก็จะมี มีอ่า มีข่าวข่าวนะครับ มีกิจกรรมพิเศษที่จะรับ AirDrop หรือรับรางวัลอะไรของ Gate dot io เขานะครับ รวมถึงมีการเล่น สัญญาการซื้อขายล่วงหน้าพวกฟิวเจอร์ด้วยนะครับ Margin อะไรพวกนี้นะครับ การกู้ยืมพวกนี้ หรือว่ามี แอปพลิเคชัน หรือว่ามีอะไรที่เกี่ยวข้องกับตัวอื่นๆอีกนะครับ ก็ เราจะไปแนะนำในกลุ่มด้วยกันนะครับ กลุ่มผมจะทิ้งเอาไว้ใต้คลิปนะครับ ก็สามารถที่จะเข้าไปค้นหาได้นะครับ เพื่อจะติดตามเหรียญต้นน้ำด้วยกันนะครับ พอดีเรามีลิงก์เกี่ยวกับเหรียญต้นน้ำอยู่นะครับ ก็สามารถเข้าไปติดตามได้ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยว่าเหรียญต้นน้ำตัวไหนที่จะเข้านะครับ เผื่อจะได้ซื้อจากกระดานอื่นก่อนนะครับ แล้วก็พอเหรียญราคาพุ่งไปเราก็สามารถเทขายในระยะสั้นได้นะครับ ข้อมูลก็มีอยู่ประมาณนี้แหละ แล้วสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ